สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ เจมส์เกินร้อยนะครับผม มื้อนี้นะครับ พามาชมผลงานรถ DC 68 นะครับ รื้อแล้วนะ นี่สภาพก็รื้อแล้วนะครับ นี่ก็โครงมัน แล้วก็เครื่องนะครับ ช่วงล่างนะ นี่นะ ถอดเปลี่ยนลูกปืนนะครับ เดี๋ยวเบิ่งไปก่อนนะครับ นี่นะ นี่นะ แขนโยกนะครับ คันนี้ก็มีผุบ้างนะครับ นิดหน่อยนะครับ นะ รถเคยถอดมาแล้วนะครับ ผมเบิ่งจากลักษณะนะครับ ตัวตั้งตัวตึงนะครับ เบี้ยว ตัวฝั่งนี้นะ นี่นะครับ คอนะ ถอดออกหมดแล้วนะครับ นี่พวกระบบคอนโทรลนะครับ นี่ก็พวกด้านหน้ามันนะ เกียร์ เดี๋ยวถอดนะครับ เดี๋ยวถอดเกียร์นำนะครับ คอนะครับ นี่นะ เฟืองพันคอนะครับ คอบ่แตกนะ แต่ว่าสิได้เปลี่ยนซีลคอออกนะครับ สวัสดีครับช่างวายครับ
ครับ
เฮ็ดหยังครับช่าง
เปลี่ยนลูกปืนครับ ลูกปืนล้อครับ
เปลี่ยนลูกปืนโรลเลอร์นะ เปลี่ยนออกทุกตัววะ
ทุกตัวเลยครับ
ตัวบนตัวล่าง ตัวล่างใส่ลูกปืนเบอร์ใด ตัวล่างใส่ลูกปืนเบอร์ใดครับ
530
<laughs> สร้างไว้นะครับ
บ่ค่อยได้เปลี่ยน
ปืนตัวล่างนะ ใส่ 6305 นะครับ ปืนตัวบนใส่ 6205 นะครับ นี่นะ นี่ไม่ นี่ นี่ตัวเก่านะครับ นี่ ที่ถอดออก สร้างไว้นะครับ เอาสร้างไว้มองกล้องนะ <laughs> มือแหล่มือดำนะครับ อันนี้ 60 นะครับ สกรูนะครับ สายพานนี่ รถคันนี้จะได้เปลี่ยนหลายอยู่นะ นี่นะ ของมันนะ ฝาตรงฝาตู้นะครับ ตะแกรงนะครับ ตะแกรงร่อนนะ 68 คันนี้ได้เปลี่ยนหลายนะครับ อุปกรณ์ของมันนะ นี่คืออุปกรณ์ของมันนะครับ เอา เดี๋ยวเบิ่งภาพรวมไปแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มทยอยเฮ็ดแล้วก็ประกอบกันสุดท้ายให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ เกียร์ 68 นะครับ รถบ่ได้มีปัญหาเรื่องเกียร์นะครับ แต่ว่ารื้อมาซื่อๆนะครับ รื้อเล่นเบิ่งซื่อๆนะครับ รื้อไปรื้อมาไปเจอจุดบกพร่องหนึ่งจุดนะครับ นั่นก็คือ นี่นะครับ หม่องแผ่นคลัตช์นะครับ เหมือนใส่มาบ่ครบนะครับ ระยะห่างเลยเยอะนะครับนี่นะ เห็นจุดแล้วก็น่าสิได้แกะออกนะครับ ฝาที่อยู่ฝั่งพี้นะครับ นี่เบิ่งพวกซีลพวกลูกปืนนะครับ ถือว่าโอเคนะ โอเคครับ เดี๋ยวทำความสะอาดแล้วก็แก้จุดบกพร่องประกอบครับผม เกียร์ 68 นะครับ บ่ได้มีปัญหาหยังนะ แต่ว่าถอดออกมาเช็คซื่อๆ แล้วก็ทำการเปลี่ยนซีลออกไปเลยนะครับ ซีลก้ามปูนะ ซีลบีบเลี้ยวนั่นแหละ แล้วก็พวกเฟืองนะครับนี่นะ ก็สิได้ประกอบคืนกลับไปนะครับ แล้วก็สิเป็นเพลานะ นี่เพลา ด้านในนะครับ นี่นะ ตัวนี้นะ ที่กำลังที่ใส่นะครับ โอริงตัวนี้ใส่ไปแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจัดการประกอบเลยครับ นะครับ มาจุดสำคัญนะครับ คือเฟืองเลี้ยวนะ ได้ ได้มาใหม่นะครับ อันนี้ตัวเก่าเด้อ ครั้งนี้รู้สึกว่ามันสิล่มแน่นิดนึงนะครับ นะ นิดเดียว เลย จัดใหม่มาให้เลยนะครับ แตกต่างกันบ่นะ ก็ ถามว่าล่มหลายบ่ก็บ่ได้ล่มหลายนะครับก็มีนิดๆหน่อยๆนะนี่นะ ก็เปลี่ยนออกนะครับเพื่อความสบายใจดีกว่า นะครับ โอเคครับอีกข้างนึงก็โอเคอยู่เด้อ นี่นะ ดีๆ เฟือง โอเคครับผม ซินโมเล่นะครับ นี่นะ นี่ตัวเก่า ครับผมและตอนนี้นะอยู่ในช่วงถอด แล้วก็เปลี่ยนแล้วก็ประกอบนะครับนี่นะตะแกรงนะครับเดี๋ยวจะไปเฮ็ดตะแกรงซิ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจัดการใหม่เดี๋ยวจังมาเบิ่งนะ แล้วก็อุปกรณ์นะครับ สร้างไว้ แกะสติกเกอร์ครับปากนะครับ ออเกอร์นะครับ ออเกอร์คันนี้ใส่ของเดิมนะครับ แต่ว่าเป็นเสริมเกี่ยวนะ แล้วก็ ตัวรถนี่นะตัวรถเฮา ตัวรถมีอย่างใส่ไปแน่แล้วนะครับใส่ไม้เลยนะ สกีนะครับสกีทั้ง4ตัวนะครับแล้วก็ลูกปืนทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็รูเลอร์ตัวบนตัวหนึ่งนะครับ นี่นะ นี่นะครับสเตอร์ไม้นะครับนี่นะ อันนี้เป็น พวก ขึ้น ตู้เข่านะครับ แล้วก็พวก control ทั้งหลายนะ ครับ นี่นะครับอีกข้างหนึ่งนะ เกียร์ใส่ไม่เรียบร้อยนะครับนี่นะ ทำการประกอบเรียบร้อยใส่ไปเรียบร้อยโต๊ะตั้งโต๊ะตึงนะครับ ของสายพานตัวเดินนะ ตรงเป๊ะนะครับ คอทางเข่านะครับไม่นะนี่นะทั้งสองข้างนะครับ ช่วงล่างฝั่งซ้ายนะครับสเตอร์นะครับ แล้วก็พวกสกีเหมือนเดิมนะครับ นี่นะ รูเลอร์1ตัวนะครับ2ตัวด้านหลังนะครับสกีไม้นะครับ3ตัวนะครับ รูเลอร์นะ มาเบิ่งพวกตู้ต่อนะครับ ตู้ เข่งนะครับตัวตึงนะครับ ตัวตั้งตัวตึงทั้งหลายนะครับตั้งมากไม่เรียบร้อยนะครับ นี่นะ แล้วก็พวกซีนนะ ตะแกรงไม้ทั้ง4ตัวเลยนะครับ แล้วก็ปะผุนะครับนี่นะ ปะผุ นี่นะครับ แล้วก็เป็นล้าวตู้นวดไม้ทั้ง4ตัวนะเอ้ยทั้ง6ตัวนะครับตัวนี้ นี่นะครับ นี่นะใส่ไม้หมดเลยนะครับ ว่าตัวเก่ารู้สึกว่าสิขาด สกรู2ตัวตั้งนะครับ ยังเหลือเยอะนะครับเยอะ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 เลยนะครับไม่คมไม่แหลมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนนี่ท่อสกรู2ไม้นะครับ นี่นะ ยังมันแกะนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนออกใหม่เลยนะครับ ท่อเก่านะครับนี่ท่อเก่า รู้สึกว่าติดผุนี่นะ แล้วก็ สิมีเรื่องของ เป็นสนิมสนมหลายเกินนะครับนี่นะผุ มาฟังนี่นะครับอันนี้เป็นสกรู ตัวลำเลียงเข่าออกนะครับ นี่ เสริมใบตัวนี้ไหมนะครับ แล้วก็ ปะ พวกดีนะ หัวกะโหลกมัน นี่นะครับ แล้วก็กำลังลือพวกฝาตู้นะครับนี่นะฝาตู้ ใส่แผ่นเลสไหมนะครับนี่นะฝา สอดขาดนะครับแล้วก็ใส่ ใหม่นะให้มันเป็นเหมือนตัวนี้นะครับนี่นะ นี่คืองานที่สำเร็จนะครับอันนี้ถึงคืองานกำลังแก่นะครับ ใส่วงเดือนใหม่นะครับนี่นะ วงเดือนใหม่นะครับ เดี๋ยว สกรูตัวนอนนะครับนี่นะ เรือหลายก็จริงนะครับ เหลือหลายกระจริงนะครับนี่นะสกรูตัวนอน ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองตัวที่หนึ่งนะครับสกรูนอนตัวหนึ่งนะครับ นี่นะ ยังหลายก็จริงนะครับเบิ้งนะ บ่มีคมบ่มีอย่างเลยนะครับ แต่ว่านี่นะ มันสิเป็นมองจุดปลายมันนะครับ ก็เลย ตัดสินใจเอาออกเลยนะครับ เอาออกไปเลยนะครับเปลี่ยนตัวใหม่เลยนะครับ นี่นะตัวใหม่เดี๋ยวมาเบิ่งตัวใหม่กันดีกว่า นี่นะครับสกรูนะ มีครบเลยนะครับ สกรูตัวที่สองนะครับ ของตัวนอนนะคะ นี่นะสกรูสองตัวนอนนะครับ ยังหลายคือกันนะตัวนี้ บ่คมเลยนะครับนี่นะ เยอะๆเลยนะครับ บ่มีคมเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวสิไปเปลี่ยนใบปัดออกเนาะ ไปเปลี่ยนมันออกครับ เอา โอเคครับเดี๋ยวจัง ไปเบิ่งช่วงที่ประกอบดีกว่านะครับ แต่ตอนนี้ก็เริ่มสิประกอบแล้วนะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเครื่องยาขาวนะครับ เครื่องนะครับเครื่องเลยคันนี้นะเดี๋ยวเบิ่งนะ ใกล้ๆเลยนะครับ เดี๋ยวสิมีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องออกนะครับ เปลี่ยนหมอนล่างหมอน้ำออกนะครับ น้ำมันเกียร์ไปเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับนี่นะด้านหน้า น้ำมันเกียร์น้ำมัน ไฮดรอลิกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจังไปเจอกันตอนที่ประกอบนะครับ สำหรับสกรูนะครับนี่นะ โอ้ สกรู หนึ่งตั้งนะครับเบิ่งเลย นี่แหละ อันนี้ อันขวามือนะครับก็คืออันเก่านะอันซ้ายมือคืออันใหม่นะครับ นี่นะ ว่าไม่อย่างดอกนี้นะมันเป็นแบบ นี้เนี่ย ก็ถือว่าคมแล้ว เนียนใหม่นะครับ เนียนเก่านะ หัวบานหัวบีไปหมดแล้วนะ แล้วก็เป็นสกรูหนึ่งตัวนอนนะ นี่นะ สกรูสองนอนตัวนี้นะครับ สกรู สองตั้งที่เป็นตัวนี้นะครับ นี่นะ นี่ แล้วก็เป็นพวกลูกปืน นะ ปืนตัวนี้นะครับ เปลี่ยนออกเรียบร้อยนะครับ เอาโอเคเดี๋ยวไปประกอบครับ ไล่ทอนะครับ ทอสกรู ตัว2ตั้งนะครับ1ตั้งนะพวกลูกปืนนะครับ เปลี่ยนออกให้ใหม่ทั้ง2ตัวเลยนะครับ อันนี้คือทอทรงเข่านะครับเปลี่ยนลูกปืนออกใหม่ นะครับ ลูกปืนใหม่ทั้งชุดเลยนะครับนี่นะ แล้วก็เป็น ปืนตัวนี้นะครับนี่นะ เป็นของทอทรงเขาทั้งเบิดเลยนะครับ ตัวนี้สิอยู่นี่ แล้วก็เป็นตัวยุปลายนะครับนะ ไล่ออกให้ใหม่ทั้งเบิดเลยนะครับ โอเคครับ เอานะครับเรียบร้อยนะครับในการทดสอบระบบนะครับ สำหรับรถเกี่ยวDC 68G คันนี้นะครับ กะ อุปกรณ์ในการเฮ็ดกะ ลงให้เบิ่งแล้วนะครับแล้วก็เฮ็ดช่วงใดแน่อิหยังแน่นะครับกะเปลี่ยนถ่ายอิหยังแน่ก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้วนะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมบางหม่องอาจสิบ่ได้เฮ็ดก็บ่ได้ถ่ายก็คือช่วง เป็นถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับอันนี้ก็เปลี่ยนให้แน่นอนนะครับ 100% เลยนะครับ อยากเบิ่งตัวจริงอยากชมตัวจริงนะครับอยู่ที่ร้านก้องอีสานมอเตอร์นะครับตำบลพรสวรรค์ อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สำหรับนะลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากได้รถนะติดต่อได้ที่นะครับ 092-803-4774 นะครับเจมส์นะครับ แล้วก็ทาง Facebook นะครับ Facebook อวตารน้อยนะครับ หรือชมรีวิวนะครับทางเพจนะครับแล้วก็ทาง YouTube เจมส์เกินร้อยนะครับ วันนี้ลมสีแห้งแน่น้อยนะครับเสียงลมเขาไม้แน่น้อย บ่ว่าสิเป็นพวกDC 60นะครับ นี่นะ DC 60ยังมีอยู่นะครับ DC 60นะครับ DC 68นะครับ แล้วก็ DC 70นะครับ ทั้งอุ้มและกระสอบนะครับ แล้วก็ ปีนี้นะครับ ลงมาจับ บ่แม่นลงตัว ขึ้นไปจับ DC 95นำนะครับ รับเฮ็ด DC 95นำนะ ปีนี้นะ ผู้ใดอยากได้นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เอานะครับ มื้อนี้สำหรับ เอาเนาะ สำหรับ มื้อนี้นะครับ เจมส์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบพ้อกันคลิปหน้า พาไปเบิ่งหยังนะครับ และพาไปเบิ่งรถรุ่นใดอีกนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้ สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ เอาขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ